และแล้วในที่สุดก็ถึงฤกษ์ที่SoL Rider จะได้ทำการเปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่ให้กับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันนี้ หลังจากที่หมดสภาพป่นปี้ไปกับอายุการใช้งานและก็การเอาไป burn ทิ้ง เมื่อตอนที่เนื้อยางมันหมดสภาพแข็งจนใช้ไม่ได้นะครับ ตามไปดูกันดีกว่าว่าผมจะใช้รองเท้ายี่ห้อใดให้กับเจ้าเหลืองมะนาวคันนี้ ไปกันครับผม ยางที่ผมเลือกใช้ในครั้งนี้ก็คือรุ่น Road Sport จาก Dunlop เป็นยางที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Multi-Tread ที่ใช้ส่วนผสมของเนื้อยางที่แตกต่างกันในส่วนของตรงกลางยางและก็ไหล่ยาง หรือมันคือยาง2 compound นั่นเอง เป็นยางดีไซน์สปอร์ตสำหรับใช้วิ่งบนทางเรียบที่มีขนาดวงล้อทั้งหน้าหลัง 17 นิ้ว ยางหลังเป็นขนาด 160/60 ซึ่งมาพร้อมกับรหัส ZR หมายถึงว่าสามารถใช้วิ่งบนความเร็วสูงได้ ส่วนยางหน้ามาด้วยไซส์ 120/60 และก็มาถึงขั้นตอนที่พวกเราต้องให้ความใส่ใจในรายละเอียดในกระบวนการทำนั่นคือขั้นตอนของการถอดยาง เพราะว่าวงล้อของยางเส้นนี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยางในด้วย ในขั้นตอนการถอดหากไม่มีความระมัดระวังก็อาจจะก่อให้เกิดการรั่วของยางในได้ ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องถอดแล้วก็ใส่ยางที่มีคุณภาพดี เนื่องจากว่าล้อชุดนี้ทำสีมาซึ่งถ้าหากงัดธรรมดาอาจจะทำให้เกิดรอยถลอกได้ ในส่วนของยางตอนนี้ถ้าหากท่านใดมีความสนใจในการหาผลิตภัณฑ์ยางจาก Dunlop สามารถแวะเข้าไปดูได้ที่ร้านโปรไรเดอร์พระราม 9 43 หรือกดเข้าไปตามลิงก์ Facebook ที่ผมได้ทิ้งไว้ให้ในช่องอธิบายคลิปด้านล่าง ซึ่งในตอนนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ยางที่ไม่ใช่ยางใหม่หรืออาจจะเป็นปีเก่าลงไปนิดนึง ทางร้านกำลังจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เผื่อว่าท่านใดกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ยางจาก Dunlop เอาไว้ใช้ ก็สามารถติดต่อเข้าไปดูได้เลยครับผม และพิเศษสำหรับท่านที่อยู่ที่กทมสามารถแวะเข้าไปใส่ที่ร้านได้ โดยทางร้านมีบริการใส่แล้วก็ถ่วงล้อฟรีบวกลมไนโตรเจนให้ด้วย ทางร้านมีบริการรับผ่อนจ่ายด้วยบัตรเครดิต สามารถเข้าไปสั่งผ่านทางแอป Shopee ได้ ตามลิงก์ที่ผมได้ทิ้งไว้ให้เบื้องล่างเช่นกันครับ
เติมให้มันขึ้นไปประมาณ60-70เลย แล้วก็ปล่อยออกแล้วก็ค่อยใส่ต่อแล้วก็เติมใหม่
ปกติยางมันรับแรงดันได้เยอะใช่ไหมพี่
เยอะยังไงอ่ะ
เยอะใช่ไหมครับ ใช้ได้พี่ไม่มีปัญหาเลย <laughs> ถือว่าเนียนถือว่าเนียน ผมคิดว่ามันต้องถลอกกว่านี้ <laughs> ทำใจไว้อยู่บ้างเลย
ไม่เนียน
ได้ไม่มีปัญหาหรอก
ไม่เนียน ลองไปตามเลย
ครับ
มีอย่างในมันทวงเยอะพี่
อันนี้คือมันไม่เที่ยงใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเกิดไม่ถ่วงแล้วเราวิ่งทางเรียบมันจะสาย
ครับ โอเค ตอนนี้ก็ถ่วงได้ศูนย์เลยนะครับแสดงว่ามันเที่ยงแล้ว ก่อนหน้านี้มีค่าเบี่ยงเบนอย่างเยอะติดตะกั่วไว้เพิ่มนะครับไป1 2 3 4 5 ตัว 5 ตัวนี้มันกี่กรัมหรืออะไรยังไง50 กรัม โอเคนะครับผม เรียบร้อย กดค่า20ค่า25ตัวนี้น่าจะได้กี่ก้อนพี่
3ครับ
3 ก้อนโอเค มันต้องเป็นจุดโดยเฉพาะไหมพี่
ใช่
โอเค ศูนย์ สวย เรียบร้อย โอเคในสุดก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับหลังจากที่เอาล้อนี้ไปใส่ยางมานะ นี่แหละนะครับล้อที่พร้อมใส่แล้ว ว่าตอนนี้ยังเป็นล้อยางกึ่งอยู่นะครับผม หลังจากนี้ก็จะเปลี่ยนแนวเป็นแต่งโมตาดนะครับเผื่อจะได้วิ่งทางดำเนาะในจากสภาพรถตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นความเน่าของรถพอสมควรเลยเพราะว่าผมเพิ่งเอาไปลงโคลนมานะเอาไปวิ่ง เข้าป่ามา เนี่ยนะครับ นี่ก็คือชุดสีชุดเดิมสำหรับการเข้าป่าของผมเพิ่งถอดออกมาเลยนะ แต่ก็ไม่ได้ล้างอะไรดีมากนะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็นชุดนี้ เปลี่ยนขึ้นเป็นชุดนี้ เพื่อที่จะแต่งเป็นสไตล์โมตาดนะครับให้มันเข้ากับสีล้อนั่นเองนะ หลายคนที่เห็นผมคลิปแรกๆก็น่าจะจำได้ว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ โอเคก็จะมีอะไรบ้าง ไอ้นี่ก็คือหน้ากากนะครับก็จะถอดตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวนี้แทน นะ ขอบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหนีบๆไว้ก่อนนะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของบังโคลนหน้า ก็คือตัวนี้ ก็จะใส่ประมาณนี้ วันนี้ยังอาจจะยังไม่เห็นรูปร่างของมันนะครับ แต่ว่าใส่ให้ดูคร่าวๆก่อน <laughs> แล้วก็เปลือกข้างๆนะครับ นั่นแหละนะครับ จะประมาณนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้ นะ นี่ก็จะมาอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะแปะๆไว้ก่อน แบบไม่ใส่น็อตไม่ใส่อะไรนะ นี่ แล้วก็ อะไรอีกล่ะ ครับประมาณนี้ แล้วนี่ก็เบาะ <laughs> ยางหน้า ก็จะมาอย่างนี้ อิ๊บ นี่ก็น่าจะเป็นยางหลัง ใส่ ก็น่าจะได้คร่าวๆประมาณนี้แหละนะครับ นี่แหละครับเอามาแปะๆไว้ให้ดูนะว่าลักษณะมันจะเป็นยังไงนะ ออกจะเย็นๆนิดนึงยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับตามซอกก็มีแต่ฝุ่นมีแต่โคลนนะครับผม ก็ต้องทำความสะอาดมานิดนึงนะ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยว ใส่เสร็จค่อยมาดูอีกทีนึงนะ สำหรับการเป็นโมตาดของรถคันนี้ สายป่าจะเป็นสายทางเรียบทางดำ ก็เปลี่ยนกับสลับเปลี่ยนไปตามวัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ